โอเค โย่ผม Gin นะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ดราก้อนบอลอะไรสักอย่างภาค2นะครับผมหรือก็ ลืมชื่ออีกแล้วนะก็ไปต่อกันเลย ซึ่งผมขอชี้แจงเรื่องดราก้อนบอลแป๊บนึงนะครับผมคือ ตรงนี้ทำไมได้ B คือ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมลืมเซฟนะครับผมก็เลยต้องมาเล่นใหม่นะโอเคเราไปเล่นกันเลย ซึ่ง ที่จะชี้แจงคือดราก้อนบอลเนี่ยผมขออัพเป็นแบบ 360p นะครับผม เนื่องจาก ถ้าเกิดปรับเป็น 720p แล้วเนี่ยเล่นปุ๊บเนี่ยมันจะกระตุกนะครับผมซึ่ง มันจะทำให้เกมเนี่ยมันเน้นความเร็วนะซึ่งผมอยากจะเน้นความเร็วให้มันมากที่สุดนะครับผม ก็ทำใจนะ โอเคซึ่ง ครั้งนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นเบจิต้านะครับผม แล้วก็ ขอใส่ของนิดนึงนะครับผมก่อนอื่นผมจะใส่เลือดนะครับผมแล้วก็จะใส่ ชาร์จ ไม่มีเหรอ ชาร์จ5ครับผมแล้วก็ ใส่ ปล่อยพลัง3แล้วก็จะขอต่อยเร็วอีกสักหน่อยนะครับผม แล้วก็ขอแบบต่อยแบบเร็วๆครับผม ต่อยเร็ว ความเร็วมีแค่ โอเค3ก็3นะครับผมโอเคเราไปลุยกันเลย ซึ่งผมรับรองได้ว่าจะไม่มีกระตุกนะครับผม จะไม่มีเลยคือแบบจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับผมแต่ว่าภาพอาจจะกากๆหน่อยนะ โอเค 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 อยู่ไหนโอเค โอเคไปโกคูครับผม อะไรครับเห็นไหมลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด อะไรครับ โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ย โลมั่งว่าไผ่เป็นไผ่กูเบจิต้านะเว้ย กูเบจิต้าเบจิต้าเบจิ ต้าบิ๊กแบงแท็กไอ้สัตว์รู้บ้างว่าไผ่เป็นไผ่ ฮะรู้ไหมตัวเป็นไผ่ ฮะ โดน1 2 3โอ้ย เดี๋ยวโดนท่าไม่ตายแสด โดน Final Flash โว้ว เย่ Final Flash ครับผม คือตัวละครที่ผมชอบที่สุดนะคือเบจิต้านะครับผมรองมาเป็นทังแต่ตัวละครที่ชอบเล่นที่สุดก็คือทังนะครับผม แต่ว่าเบจิต้าก็เทพนะ โอ้ยห่วยแตก โอเคไม่เป็นไรครับผม คือนี่มันให้เรารวมดราก้อนบอลนะครับผมแต่ว่า ต้องมาว้าว มาเหอะโกคูไฟมึงก่อนเนี่ย เอาทำไมไฟกับ มา ไลซุปเปอร์ไซย่า2นะเว้ยเฮ้ยใจเย็น ขึ้นไปบนฟ้าขึ้นไปบนฟ้าก่อนขึ้นไปบนฟ้าขึ้นไปบนฟ้า ขอร้องครับขึ้นไปบนฟ้าครับ คุณอาขึ้นไปบนฟ้าครับ โอ้ย จะไฟเหรอไฟ เดี๋ยว Final Flash โดนไปแซด ไอ้นี่ก็ เฮ้ย ขอสู้บนฟ้า ไอสัตว์บังอาจนะโอ้ย ไอแซด โอ้ย โอ้ยมึงคิดว่ามึงปล่อย Big Bang Attack ได้คนเดียวไอ้สัตว์ Big Bang Attack ไม่โดนไอ้สัตว์ โอ้ย Big Bang โอ้ย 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 ไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าหลบดิ เหี้ยมากแป๊บนึง สัตว์มึงต้องเจอ Final Flash ไอ้สัตว์ Final Flash เอาไปเสพ รู้บ้างว่าไผเป็นไผ โดน Final Flash ไง Final Flash โอ้ย โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ไม่รู้อ่ะผมเจออะไรสู้หมดเฮ้ยลืมดูเลือด สัตว์ เลือดโอ้ยเลือด โอ้ยอย่ากระตุกเอ้ยทำไมกระตุกวะ แซด โอ้ยแพ้ไอ้แซด อะไรวะ เอ้ยโดนตบ จัดเฟลละเพื่อนโต เฮ้ยฮิว โอเค รู้สึกเหมือนเพื่อนจะไปสู้อยู่นะฮะ โอเค รู้สึกเหมือนทั้งจะ โอเคไปช่วยนั่นก่อนแล้วกัน ไปจัดการฟิเซอร์ให้นะครับผม มา อะไรครับ อะไรครับโอ้ย ไอสัตว์ final เอาเฮ้ยกดผิด โอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าดูดเลือด โอ้ยดูดเลือดซะเหอะใจเย็นครับ ไอสัตว์บิ๊กแบง attack Final Flash ว้าว ขึ้นไปบนฟ้า ขึ้นไปบนฟ้าเดี๋ยวโว้ย ขึ้นไปบนฟ้าขึ้นไปบนฟ้าขึ้นไปบนฟ้า คือแบบ ท่าของเบจิต้าเนี่ยคือท่าปกติคือเตะขึ้นนะครับผม เอ้ยเตะไปข้างหน้าไม่ได้เตะขึ้นคือเราต้องเตะ ไอ้ผู้ต่อสู้ไปข้างบนนะครับผมเพราะเราได้ warp ไปต่อย warp ไปต่อยได้รัวๆนะ ไอ้ทางเนี่ยมันเล่นง่ายครับผมตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้อง เฮ้ย เราไม่จำเป็นต้องไปนี่ครับผมเราไม่จำเป็นต้องตบผู้ต่อสู้ไปข้างบนเพราะท่าปกติของมันคือตบขึ้นอยู่แล้วนะ ก็เลยท่าของทาง ก็เลยมันง่ายนะเอ้ยอย่าดูดเลือด โอ้ยดูดกันจัง ไอ้สัตว์ แอคแท็ก ตบขึ้น ตบขึ้นตบขึ้นไปด้านบน โอ้ย ไอสัตว์ Final Flash อีกรอบ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น Final Flash โอ้ย โอ้ใช้ Final Flash หลายรอบมากอะ โอเค ปล่อยลูกพลัง5ครับผม เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องรวมดราก้อนบอลใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะโอเค เฮ้ยโอเคเก่งมากเก่งมากทั้งเก่งมาก เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยไม่ไหวว่ะ จะไปไหน มา ท่าตูเหมือนกันอะเอ้ย Big Bang Attack Big Bang ไม่โดนโอ้ยกันเลยกัน ปืนใหญ่ปืนใหญ่พลังแสงมั้ง Big Bang Attack ไม่โดนว้าว Big Bang โอ้ย โอ้ย เย้ Trash ไม่รู้แปลว่าอะไร โอ้4โอเคก็ยังดี โอเคแป๊บนึง แป๊บนึงนะขอฮิวเลือดแป๊บนึง ไหวไหม Keep up Fail เหรอ ดีไอสัตว์ได้ดี โอ้ชีวิต โอ้ได้ดีว่ะ อะไรวะ คือสรุปคือผม fail นะครับผม โอ้ fail ว่ะ part นี้ fail โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือว่าถ้ามันไส้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะโอเค โอ้ fail ว่ะ คือผมได้ดีนะโอ้แพ้ครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอไปเล่น mission นี้ด้วยนี้เองครับผมเพราะทุกคนก็รู้กันแล้วใช่ไหมเพราะ เราต้องสู้กับใครนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ผ่านนะ เพราะถ้าเกิดผ่านแล้วมันคงจะปลดล็อกไอ้ตรงนี้ให้อ่ะ สรุปก็คือ part นี้ผมแพ้นะ เนี่ยครับผม Gin ผู้แพ้ทุกเกมนะ เกมนี้ก็ไม่เว้นนะครับผม โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือว่าถ้ามันไส้หรือคอมเมนต์ หรือว่าถ้ามันไส้ยิ่งกว่าก็อย่าลืมไปด่ากันในเฟซนะครับผม หรือว่า ถ้าเกิด อยากให้กำลังใจก็อย่าลืมกดแชร์นะ โอเค บายครับผม